ไปเซ้งนกกระเจ้ามาจากลูกน้องนะฮะลูกน้องบอกว่าจะเอาไปคั่วมาก็เลย ไปหลอยออกมาครับผม เอาปล่อยนะครับวันนี้วันที่ 11 เมษายน 2565 ครับ จะอยู่รอดปลอดภัยยังไงก็ แล้วแต่โชคชะตาของเองนะทีนี้ ก็ถือว่าช่วยได้เท่านี้เนาะ ขอให้มีแต่ความโชคดีความปลอดภัยนั่นเองนะ อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยขอให้หายจากอาการบาดเจ็บก็แล้วกันเพราะว่า ก็รักษาไม่เป็นเหมือนกันเนาะ เอ๊ะมันไขว้หลังกันยังไงเนี่ยปีกเนี่ย เอ๊ะปล่อยไม่เป็น อ่ะ ก็จะปล่อยเองได้เท่าที่ทำได้เลยเนาะเอาเดี๋ยว อ่ะ ทีนี้ไป <laughs> ตกน้ำไปละ ให้โชคดีให้โชคดี ลงน้ำไปละ ปีกเป็นไงเนาะทีนี้ ลอยไปตามน้ำซะงั้น อ้าว แล้วอะไรติดนะ ก็เข้าป่าหญ้าไปแล้วด้วย ก็ขอให้ปลอดภัยก็แล้วกัน บุญกุศลใดถ้ามีก็ขอส่งให้ถึงพ่อแม่ครับให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ จะเล็กจะน้อยจะมาก หรือไม่ก็ตามขอให้พ่อแม่ปราศจากโรคภัยมีแต่ความสุขสาธุสาธุสาธุภวันตุเม